สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไทยใกล้กรุง รายการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจ น้ำตกทะเลใส ไหว้พระให้สดชื่นหัวใจ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยจะสรรหาสถานที่ท่องเที่ยวที่คิดว่าง่ายกับการเดินทางสำหรับไปกันทั้งครอบครัว หรือสาย adventure สำหรับผู้ที่รักความท้าทาย สวัสดีครับ ผมพลากรเวียงดอนก่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไทยใกล้กรุงนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอแนะนำสถานที่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ที่ จังหวัดนครนายกนะครับ ชื่อว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยชื่อเดิมเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่าน เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เพื่อเป็นสถานที่ไว้เก็บกักน้ำฝนในช่วงหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ควบคุมไม่ให้เกิดน้ำท่วม ในบริเวณของจังหวัดนครนายกด้วยนะครับ โดยปกติของพื้นที่ของจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับ มีระดับน้ำใต้ดิน มีการลดระดับหรือพื้นที่ลาดเทค่อนข้างมากทำให้น้ำ ไหลบ่าเนี่ยลงมาอย่างรุนแรง นะครับจาก เขาใหญ่ ส่วนบริเวณพื้นที่ชลประทานของจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นพื้นที่ราบกว้าง มีระดับน้ำใต้ดินต่ำจึงเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ส่วนในฤดูฝนกลับเกิดปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่ราบ แล้วก็มีความลาดเอียงน้อยทำให้การระบายน้ำเนี่ยค่อนข้างยาก การสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำนครนายกตอนบนเนี่ยจึงเป็นการชะลอกระแสน้ำไม่ให้ไหลอย่างรุนแรงในช่วงฤดูฝน โดยจะกักเก็บน้ำไว้ และในทางกลับกันนะครับจะสามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้ทันที นะครับ เป็นการแก้ปัญหาด้านภัยแล้งด้วย การเดินทางสามารถเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวทางเส้นทางรังสิตนครนายกนะครับ หมายเลข 305 ขับเส้นนี้แบบยาวๆเลยครับ โดยไม่ต้องเข้าตัวจังหวัดนครนายกนะครับ พอถึงแยกสุพรรณนิกาเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายผ่านสี่แยกช้าง ซึ่งจะเป็นถนนหมายเลข 2011 พอถึงแยกบุงกระเบา ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน 3049 ผ่านวัดพามณีตลาดเถิดเทิง ซึ่งตลาดเถิดเทิงเนี่ยก็แวะหาอะไรกินก่อนที่จะเข้าไปที่เขื่อนก็ได้นะครับ เพราะใกล้จะถึงแล้วนะครับ ขับบนเส้นทางเดิมไปจนถึงแยกท่าด่านให้เลี้ยวขวา จนถึงวงแหวนจะมีทางขึ้นสันเขื่อนครับ แต่ช่วงที่ผมไปเนี่ยเขาปิดไม่ให้ขึ้นนะครับ น่าเสียดายมากๆเลยครับ โดยหลายปีก่อนเนี่ยผมก็ได้ขึ้นไปบนสันเขื่อนมาครั้งหนึ่ง อากาศร้อนดีครับ แต่วิวสวยมาก พอชมวิวทิวทัศน์ถ่ายภาพแล้วก็เสพบรรยากาศจนเหงื่อท่วมตัวแล้วเนี่ยก็สามารถไปเล่นน้ำต่อได้เลย โดยผมจะขอแนะนำสถานที่อีกสถานที่หนึ่งไว้สำหรับเล่นน้ำนะครับ ผมที่ผมชอบไปและผมได้ไปมาเนี่ยก็คือ สวนลุงเล็กนะครับสวนลุงเล็กเนี่ยไม่เล็กเลยนะครับมีซุ้มที่พักให้นั่งระหว่างเล่นน้ำเนี่ย เยอะเลยนะครับแต่คนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็เยอะเช่นกันดังนั้นการที่จะไปเล่นน้ำของสวนลุงเล็กเนี่ยถ้าหากว่าไปเช้าๆไปถึงก่อนเนี่ยก็จะได้ที่พักซุ้มตรงนี้ได้ซุ้มตรงนี้ก่อนใครนะครับ ค่าบริการไม่แพงครับช่วงที่ผมไปเนี่ยคนค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นช่วงที่หลังโควิดด้วย ก็อัดอั้นกันมานานครับให้อยู่แต่เหย้าเฝ้าแต่เรือนก็พอปลดล็อกทีก็จัดเลยครับ แต่อุทยานเอยน้ำตกเอยเนี่ยยังไม่เปิดให้บริการในช่วงนั้นนะครับอยากเล่นน้ำก็จะไปไหนได้ครับก็มาที่นี่แหละครับมีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปี สำหรับใครที่จะมาเล่นน้ำหรือใช้บริการที่สวนลุงเล็กนะครับจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนแต่ที่ฟรีก็มีนะครับเช่นที่จอดรถ เล่นน้ำเอาเสื่อมาปูเองนั่งในสวนของลุงอันนี้ฟรีนะแต่ ที่จอดรถเนี่ยมีจำนวนจำกัดใครที่นำรถมาขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ โดยข้างนอกสวนของลุงเล็กนะครับก็จะมีที่จอดรถให้แต่เสียค่าบริการนะครับ20 บาทจอดได้ทั้งวันนะครับ ไม่แพงยอมรับได้ มาว่าต่อด้วยเรื่องค่าบริการอื่นๆเลยครับซึ่งราคาที่ผมจะบอกต่อไปนี้รวมมัดจำแล้วนะครับ ซุ้มนั่งนะครับ150 ถึง 200 บาท เช่าเสื่อ100 บาทพัดลม200 บาทห่วงยาง100 บาท เสื้อชูชีพ50 บาทเชือก50 บาท กรณีนำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเองนะครับไม่ว่าจะเป็น เตาพัดลมพวกนี้ครับก็จะมีค่าบริการเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับการประกอบอาหารนะครับเขาคิดตัวละ100 บาท ห้องน้ำ5 บาทอาบน้ำ10 บาทนะครับก็เตรียมเงินมาตามสะดวกเลยครับว่า จะใช้ปริมาณค่าไฟอะไรเท่าไหร่นะครับ คำนวณได้เลยนะครับ อีกสถานที่ที่ผมจะแนะนำนะครับอีกที่หนึ่งนะครับน้ำตกนางรองซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านเท่าไหร่นักนะครับ อยู่ในภายในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นน้ำตกขนาดกลางขับรถออกมาที่แยกท่าด่านแล้วเลี้ยวขวาไปสุดทางถนนสายนี้ก็ถึงแล้วครับเปิดบริการ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นมีค่าเข้านะครับรถยนต์พร้อมคนขับ50 บาทรถตู้พร้อมคนขับ100 บาทผู้โดยสารคิดคนละ10 บาทเป็นค่าบำรุงรักษาให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใครจะให้มากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นน้ำสามารถสอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้ที่เบอร์ 086 092 6529 086 092 6529 เพราะบางช่วงนะครับไม่สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะเนื่องจากปริมาณน้ำที่มากเกินไปส่งผลทำให้เกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนเนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนด้วยแถมเขาใหญ่โซนนี้เป็นโซนรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้มีฝนตกชุกแล้วก็ เกิดการสะสมของน้ำบนภูเขาเยอะหน่อยแล้วก็มีความเสี่ยงที่น้ำเนี่ยจะไหลบ่าออกมาได้นะครับยังไงก็โทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ผมบอกก่อนนะว่า สามารถเล่นน้ำได้ไหมแล้วก็ถ้าหากว่าจะเล่นเนี่ยเล่นได้ช่วงไหนนะครับ เมื่อพูดถึงฤดูฝนนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องพายุด้วยเลยแล้วกัน พอดีผมเปิดเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนของทุกๆปีเนี่ย จะเป็นช่วงที่มีพายุหมุนเขตร้อนพัดเข้ามาในประเทศไทยเยอะ โดยพายุหมุนเขตร้อนนี้นะครับ จะมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก ผ่านฟิลิปปินส์เวียดนาม ลาวไปจีนนะครับ หรือผ่านกัมพูชาเข้ามาไทยก็มีนะครับ โดยพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยเราจะมีการวัดระดับอยู่ 4 ระดับ โดยเริ่มต้นที่หย่อมความกดอากาศต่ำก็เป็นกลุ่มเมฆเนี่ยแหละครับ พัฒนาตัวเป็น depression ก็เริ่มมีการหมุนหมุนหมุนวนรอบตัวเองแล้วนะครับ พอมันมีพลังงานมากขึ้นเนี่ยมันก็จะพัฒนาเป็นโซนร้อน แล้วก็ไต้ฝุ่นตามลำดับ ความรุนแรงของแต่ละตัวเนี่ยก็แตกต่างกัน โดยล่าสุดนะครับ วันที่ผมเตรียมข้อมูลเนี่ยก็มีพายุเกาะตัวขึ้นทางเหนือของฟิลิปปินส์มุ่งหน้าทิศตะวันตก ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงเส้นทางนะครับ มันจะเข้าทางเหนือของประเทศไทย แต่ไม่รุนแรงครับ เนื่องจากต้องผ่านเวียดนามลาวเป็นด่านหน้าก่อน พายุมันอยู่ได้มันก็ต้องมีอาหารสำหรับมันนะครับ อาหารของมันก็คือน้ำเนี่ยนะครับที่หล่อเลี้ยง เวลาพายุมันเกิดตัวเนี่ยมันก็อยู่ในทะเลนะครับ มันจะทวีความรุนแรงมันจะดึงน้ำขึ้นไป แต่พอเข้าแผ่นดินมันก็จะไม่มีน้ำให้กิน พลังงานมันก็จะลดลงมา ก็ต้องขอขอบคุณบรรพบุรุษของเรานะครับ ที่ได้ให้พื้นแผ่นดินไทยที่ ได้ให้พื้นแผ่นดินไทยเนี่ย ให้กับชนรุ่นหลังเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากครับ แต่ตอนนี้ ขอให้เข้ามาครับ น้ำจะหมดเขื่อนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เราติดเรื่องภัยแล้งมานานมากนะครับ อยากให้มีน้ำมีฝนเข้ามาในเขื่อนให้เรามีน้ำใช้ ยังต้องการน้ำอีกเยอะมากครับ ก็หวังว่าปีนี้นะครับก็จะมีพายุเข้ามาทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการไว้นะครับ ว่าจะมีพายุเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 2 ลูก จะเพียงพอไหมยังไงมาลุ้นกันนะครับ เรามีโอกาสได้ถึงเดือนกันยายนนะครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่สนใจหรืออยากให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์หรือมาติดต่อผมได้นะครับ ที่ทาง Spotify YouTube หรือ Facebook นะครับ โดยสามารถติดตามผมได้ที่ TamagodPodcast นะครับ TamagodPodcast นะครับ หากว่าชอบหรือสนใจก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ TamagodPodcast ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ